สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีอาจารย์ริพลค่ะ
สวัสดีครับน้องบอมครับ
มอเตอร์วาไรตี้ค่ะ ทาง Variety News นะคะ กับอาจารย์ริพลแล้วก็หม่อมค่ะ หลังเคารพธงชาติ สิบแปดนาฬิกาทุกเย็นจันทร์ถึงศุกร์เรามาเจอกันพร้อมกับการอัปเดตเรื่องราวข่าวสารในแวดวงยานยนต์นะคะ และการพูดคุยถามตอบกันสดๆในรายการสำหรับช่วงที่สองนะคะ
ครับ อ่า
ช่องทางในการติดต่อสื่อสารกันของเรานะคะคุณผู้ชมคะสองหมายเลขเดิมที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปด ถึง เก้า ส่วน เอส เอ็ม เอส ต้องขอแจ้ง สัปดาห์นี้ก็ต้องขอแจ้งทุกวันแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราเปลี่ยนหมายเลขเนาะนะคะสำหรับ
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะคะที่หมายเลขค่ะ สี่ แปด สาม แปด สาม เจ็ด เจ็ด สี่ แปด สาม แปด สาม เจ็ด เจ็ด ส่วน เอ็ม เอ็ม เอส นะคะยังที่หมายเลขเดิม สี่ หนึ่ง สองสาม
อืม
เจ็ด ศูนย์ สาม ค่ะ
ครับ
เชิญค่ะ
อ่า
ขอพักหายใจนิดนึง
ครับโอ้โห จ้องจะเสียบไม่เสียบไม่ทันเลยจริงๆนะ
ต้องให้หมดคิวหม่อมก่อน
ครับ
ค่ะ
เหมือนเช่นเคยครับ ช่วงแรกของรายการนั้นก็นำข่าวสารในแวดวงการยานยนต์มาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้เนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นกับค่ายโบไทยอีกเช่นเคย
อืม
เป็นค่ายเชฟโรเลตซึ่งซึ่งเป็นต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทางยุโรปเนี่ยเขาจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ต้องบอกว่าเอานวัตกรรมในเรื่องของ
อืม
safety driving หรือว่าการขับขี่การปลอดภัยต่างๆเนี่ยเข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ด้วยนะครับ
ใช่ อืม ใช่ค่ะ อย่างที่สังเกตผมตั้งข้อสังเกตเลยว่าสัปดาห์นี้ตั้งแต่ช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมารู้สึกว่าเราจะมีความเคลื่อนไหวจากทางยุโรปทางอเมริกามาซะเยอะเลยสัปดาห์นี้นะคะอ่ะ
อ่ะ ครับ โดยที่ค่ายโบไทหรือเชฟโรเลตเนี่ยเขาได้ไปโชว์เอาในเรื่องของเขาเรียกภาษาถ้าถ้าเรียกว่า
อืม
side airbag
ถุงลม
ถุงลมนิรภัย ซึ่งปกติแล้วมันก็จะอยู่ที่ตัวรถ
ใช่ค่ะอ่ะ
เออแต่ตัวนี้มาไว้ที่เบาะเออจำเนื้อออกไหม
อ๋อที่เบาะเลย
เบาะอ่าที่เบาะเลยเบาะนั่งเลยนะฮะ
ปกติอยู่ที่ตัวรถโอ้นึกว่าจะมาที่อยู่ที่ตัวคน
ใช่ครับ ครับ
ก็มีบางคนก็มีแอร์แบ็กส่วนตัว
อ่า <laughs> ไม่ใช่ผมแน่นอนนะ
หม่อมก็จะลำบากอยู่เหมือนกันนะคะไปดูเรื่องจริงกันดีกว่า
<laughs> ผม
<laughs> ไปดูของจริงกันดีกว่านะคะ
ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า
คืออุบัติเหตุมาทีนี้จะลำบาก
ครับ
ไปดูของจริงกันค่ะ เรื่องนี้นะคะเป็นการเปิดตัวระบบความปลอดภัยที่เรียกว่าล่าสุดเลยค่ะ ที่ใช้ในรถยนต์รุ่นใหม่ของ Chevrolet Traverse นี่นะคะ จะเป็นถุงลมนิรภัยรูปแบบใหม่ จะติดตั้งกันเอาไว้ที่เบาะนั่งของรถยนต์ คุณฟังไม่ผิดค่ะ ถุงลมนิรภัยจะไปอยู่ที่เบาะนั่งรถยนต์ โดยจะทำหน้าที่รับแรงกระแทกจากด้านข้างนะคะ ซึ่งเห็นได้จากคลิปโฆษณาที่คุณกำลังจะได้รับชมต่อไปนี
ครับอืมเห็นไหมฮะพองมาเลยนะฮะโอ้โห
้ อ๋อ
นี่ไงมันธรรมดาที่ไหนเล่านะ
เพราะว่ามันคือมันไม่เฉพาะมีการชนด้านหน้าหรือด้านหลังเท่านั้นมันจะมี
ใช่เพราะว่า
ข้างมาบ้างอะไรบ้าง
มันอาจจะมีบางทีบางครั้งเราอาจจะโดนรถมาวิ่งชนด้านข้างนะแล้วนี้ไอ้ด้านข้างก็ไม่มีอะไรป้องกันเพราะหัวมันก็จะไปเวียงไปเวียงมาอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็เหวี่ยงโดน ทีนี้ก็จะมีแอร์แบ็กด้านข้างออกมาจาก
อ่า ใช่
เก๋ไก๋ดินะคะดูกันต่อ
นะฮะ นั่น ครับ
ถุงลมนิรภัยนี้นะคะ แต่เดิมผู้ชมคะเขามักจะได้รับการกระแทกจากหน้าแล้วก็หลังที่เราทราบกันดีนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ ในช่วงเมื่อหลายปีที่ผ่านมาจนมาถึงณตอนนี้เขามีการพัฒนานะคะ เรื่องของรถยนต์ก็คือใส่ใจเรื่องความปลอดภัย ก็พัฒนาเรื่องความปลอดภัยมาเรื่อยๆ รวมไปถึงถุงลมนิรภัยกลางค่ะ ที่จะช่วยผู้ขับขี่เนี่ยนะคะ ลดแรงจากแรงปะทะด้านข้างอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยแหละค่ะ
ครับรถยนต์ของ General Motors เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นค่ายรถยนต์แรกเลยทีเดียวครับที่มีการตั้งติดตั้งถุงลมนิรภัยสำหรับผู้ขับขี่และก็ผู้โดยสาร
ค่ะ
จริงๆในยุโรปรถ ซี บี ยู รถนำเข้าเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยไม่ถึงในอเมริกาหรือยุโรปเนี่ยเขาจะมีมาแล้วนะ
ค่ะ
แต่ว่าในบ้านเราเนี่ยก็ก็ถือว่าจะเป็นการ
ค่อยๆนำมา
ค่อยๆปรับปรุงไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าไอ้ถุงลมใบหนึ่งนี้มันก็หลายตังค์อยู่นะ <laughs> แล้วก็เคยเป็นโรคถุงลมโป่งพองไหมฮะ
อื ม ค่ะ ไม่เป็นค่ะ
ไม่เป็นนะ
ไม่ ผู้หญิงหลายคนอาจจะอยากปรุง
<laughs> ครับ ครับ ตอนนี้เองรถที่ใช้ระบบนี้เนี่ยได้แก่
เออ ค่ะ
เชฟโรเลตที่เรียกว่าเป็น Traverse Traverse นะครับเป็นรถเอส
ค่ะ ของปีสองพันสิบสาม
ยูวี นะฮะเป็นรถ เขาเรียกว่า เอส ยู วี Sport Utility Vehicle นะครับ
ค่ะ
ของค่ายเชฟโรเลตเองจะมีการติดตั้งระบบนี้กับรถรุ่นอื่นๆด้วยเหมือนกันนะครับอย่างเช่น
อืม ค่ะ
จี เอ็ม ซี จี เอ็ม ซี นี่ก็คือเชฟโรเลตเขาก็ไป take มามาอยู่ในอยู่ในออเดอร์แล้วนะฮะ
อืม ค่ะ
มี Acadia นะครับแล้วก็มี Buick นะฮะมูอิกอ่า
บูอิเอ็นคลฟอ
อ่าตัวนี้เป็น Enclave นะครับที่จะมีการประกาศใช้ในปีนู่นอ่ะปีไหมรู้สึกจะปี
ื ม ประกาศเขาประกาศเอาไว้แล้วเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด
เอ็ดใช่ฮะ
และนี่ก็เป็นความคืบหน้านะคะสำหรับปี
ครับ
สองพันสิบสาม นี้นะคะ <coughs> ก็มีจะมีการติดตั้งสำหรับนี่แหละ สามรุ่นนี้จาก Chevrolet นะคะ
ครับ
ที่แน่ๆก็คือตัวตัว Traverse นี่ก่อนโหมาจากด้านข้าง
อ่า ครับ
ปลอดภัยเวลาโดนชนนะคะ
นั่นเอง
อืม
อืม
อ่ะนั่นก็เป็นเป็นเทคโนโลยีเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีนะคะ
ครับ
เรื่องของความปลอดภัยจากค่าย Chevrolet นั่นเองนะคะ
อืม
ไปดูกันต่อค่ะ ก็ยังไม่กลับเข้ามาแถวเอเชีย
อืม ก็ยังยังเป็นยังเป็นยุโรปอยู่เพราะว่า
ซะทีเดียว ค่ะ
รถนี่มาจากทางฝรั่งเศส
อ๋อ
อ่า
แล้วสังเกต accent ของอาจารย์รวิพลนะคะมาจากฝรั่งเศสด้วยนะคะ
ฝรั่งเศส <laughs> หมายถ้าผมอยากพูดภาษาฝรั่งเศสจริงแล้วก็จะพูดว่าปีกวก
ปีกัวอ๋อ เปอร์โย เปอร์โย
<laughs> ปีกวก
อ่านปีกัว แต่หมอว่าเปอร์โยเนี่ยถูกต้องแล้ว
<laughs> นะฮะ
ถึงจะเรียนด้วยภาษาฝรั่งเศสเกรดสองแต่เปอร์โยเนี่ยถูกต้องแล้วจริงๆอ๋อ
ก็เป็น อ่า มันเป็นเอส ยู วี คันหนึ่งนะฮะแต่ว่าตั้งแต่ปีนู่นแล้วนะตั้งแต่คันเล็กๆตั้งแต่สมัย เอ่อสองพันแปด ปีสองพันแปด
เอ่อ แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามห้าปี
อ่าใช่ครับ
อืม
ก็ยังเป็นรถที่ราคาที่เรียกว่าโอ้โดนใจอยู่พอสมควร
อ๋อทีนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะทางเปอร์โยนะคะสำหรับค่ายรถจากแดนน้ำหอมและฝรั่งเศสของอาจารย์ริพลเนี่ยนะคะ
อืม ครับ
เปิดตัวกันค่ะสำหรับรถยนต์ crossover เอสยู
อืม
วี ในรุ่นเล็กเปอร์โย สองพันแปด นะคะเขาบอกว่าราคาเนี่ยมันสุดจะยั่วยวนใจ และเป็นราคาที่อังกฤษนะคะที่อังกฤษเนี่ยสำหรับเปอร์โยสองศูนย์แปด
ครับ
เอ่อ สองพันแปด ตัวนี้นะคะเขาจะมากันด้วยรุ่นทั้งหมดนะคะสี่รุ่นด้วยกันจะมี Access Plus มี Active นะคะมีมี
อ่า ที่เอ่อ
Allure นะคะแล้วก็มี
ฮะ เอ่อเป็นฟิไลฮะ
Feline นะคะตัวนี้นะสี่รุ่นนี้นะคะแล้วก็จะมีเครื่องยนต์ให้เลือกหกแบบโอ้โหเหรอคะตั้งแต่นะคะเครื่องยนต์เบนซิน
ครับ
หนึ่งพันสองร้อย ซีซีแปดสิบเอ็ด
อืม
แรงม้าแล้วก็ขยับขึ้นไปค่ะเรื่อยๆจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปดแรงม้าแล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะหนึ่งร้อยสิบห้า แรงม้านั่นเองค่ะ
เนี่ยเราไม่ค่อยเคยเจอนะแล้วก็ยังไม่ค่อยมีใครกล้าที่จะเอาเข้ามาในบ้านเราในเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเครื่องยนต์ดีเซลขนาดเล็กนี่ผมว่ามันเป็นสุดจะประหยัดเลยนะบอกให้
อืม
นะกับ
เขาบอกมาเรียงว่าเท่าไหร่ยังไงยังไม่บอกด้วย
ยังไม่บอกฮะ
ไม่บอกตัวเลขด้วย
ไอ้ตัวสองพันแปด เนี่ยความจริงเขาเปิดให้จองแล้วล่ะในประเทศอังกฤษนะฮะซึ่งมีกำหนดส่งมอบกันในเดือนมิถุนายนที่จะถึงเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ราคาเขาก็เริ่มต้นก็ต้องบอกราคามีเริ่มต้นที่ค่อนข้างจะเร้าใจเลยทีเดียวบอกว่าอืมหลักหมื่นนะ
หลักหมื่น ใช่หมื่นสอง
หมื่นสองเท่านั้นเอง
หมื่นสองเก้าสิบเก้าหมื่นสองเก้าพันเอ้ยหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้านะ
อ่าใช่
ปอนด์ <laughs> คิดเป็นเงินบาทบ้านเราค่ะก็จะไปอยู่ที่ประมาณ
ปอนด์
ห้าแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนี่ยังไม่รวมนำเข้า
<laughs> ฮะ ครับ
ราคานำเข้านะคะ
อ่าซึ่งก็ราคาเท่ากับนิสสันชุก
นิสสันจุ๊ก
<laughs> นะก็ใกล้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 เคียงกันนะครับ
ค่ะแต่ว่านี่เป็นราคาที่อังกฤษนะคะต้องย้ำก่อนว่าเป็นราคาที่อังกฤษนะคะ
อืม เอา
อ่ะเครื่อง หนึ่งพันสองร้อยซีซี
เป็น
แปดสิบเอ็ด แรงม้านะคะไปจนถึงหนึ่งร้อยยี่สิบแปด แรงม้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นดีเซล หนึ่งพันหกร้อย ที่อาจารย์บอกว่าประหยัด
เพราะค่ายนี้ถ้าเกิดว่ามีการประกอบคงจะโอ้ยผมว่าเป็นจะทำตลาดได้ดีทีเดียวหมายถึงว่าถ้าถ้ามีโรงงานประกอบนะในในบ้านเรา
สัญลักษณ์เขาเรียกว่าอะไรนะคะตัวเปอร์โยเนี่ย
อ่าเป็นสิงห์เขย่งขา
สิงห์เขย่งขา
ครับ
อยากรู้ที่มาที่ไป
ฮะ
ทำไมถึงต้องแบบเขย่งขา
อ่าก็ ตอนนั้นก็ก็เตรียมพร้อมที่จะตบนะฮะก็คือก็อย่าง
เดี๋ยว โดนแน่เลย นั่งอยู่ดีๆไม่ว่าดีมาถามด้วย
<laughs> ก็หมายถึงว่า
เออ
ธรรมชาติของสัตว์เนี่ยก็คือหมายถึงว่าก็สามารถ
พร้อมจะกระโจน
เอ่อช้องจะกระโจนพร้อมที่จะตะปบ
เออ ค่ะ
เออประมาณนั้น
ตะปบเหยื่อ
ตะปบเหยื่อ
คุณพระ
นะฮะ
อ่ะรอดูนะคะสำหรับเปอร์โยตัวนี้นะคะเปอร์โยสองพันแปดค่ะ
อ่า
อ่ะไปต่อกันค่ะก็ยังอยู่ที่
เราเราเอาเอาอันนี้มาเออเฉพาะเลย
S ทำไมคะ
เอสยู วี วันเนี้ยวันเนี้ยล้วนๆเลยนะฮะจะเป็นตัว
อ๋อใช่ ใช่
Sport Utility Vehicle โดยเฉพาะเลย
นี่ตั้งใจหรือบังเอิญคะ
ตั้งใจ
โอเค
ตั้งใจเพราะว่ามันมันเป็นรถที่เรายังไม่ไม่ค่อยเคยเห็น
ใช่
ไม่ค่อยเคยเห็นว่า รถในตระกูลเนี่ยเขาจะมีรถในสไตล์ เอส ยู วี
ค่ะ
แล้วก็ก็มันเป็นเหมือนกับเป็นเทรนด์ด้วยนะเป็นกระแสกระแสของอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลกเลยทีเดียวที่
อืม
มันจะเป็นรถที่เป็นใน S สไตล์ เอส ยู วี มาทั้งหมด
เมื่อกี้เนี่ยเราอย่างตัวแรกเนี่ยเราพูดถึงตัวเชฟโรเลต
อืมอ่า
เมื่อสักครู่นี้เป็นเปอร์โย และคันนี้จะเป็นของ
Lamborghini กระทิงเปรียว
เอส ยู วีจาก Lamborghini
ใช่ เราเจอแต่รถสปอร์ตใช่ไหมเจอเจอแต่รถเอ่อ
ใช่
high performance รถสมรรถนะสูง
ใช่ค่ะ
แต่นี่ก็มา เพราะว่า
อ๋อ
คนที่มันมาใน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 สายพันธุ์แบบเนี้ย
ค่ะ
อย่าง Porsche อย่างเงี้ย Porsche อย่างเงี้ยอ่ะก็มี
อือฮึ
Cayenne นะทำออกมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ Lamborghini เรายังไม่เคยเห็นเลยรูปร่างหน้าตา Lamborghini เป็นยังไง ไปดูกันครับ
นั่นแหละค่ะสำหรับค่ายรถซุปเปอร์คาร์ตัวนี้นะคะ
ครับ
จากแดนกระทิงดุเรียกว่าเป็นตรากระทิงดุใช่ไหมคะอ่า Lamborghini ตัวนี้นะคะเขาบอกว่ายืนยันแล้วนะคะ ได้รับการยืนยันมาแล้วว่าจะส่งนะคะ Lamborghini เขาอ่านว่าอะไรคะเออ Urus เหรอคะ
ครับ
นะคะเป็นเป็นเขาบอกว่าตัวนี้จะเป็น
อ่า
เอส ยู วี จาก Lamborghini คันแรกเลยนะคะเอามาลุยตลาดบ้านเรานะคะ
ใช่ครับ
ก็คือภายในปี สองพันสิบเจ็ด และการยืนยันในครั้งนี้นะคะ เกิดขึ้นหลังจากที่มีงานฉลองครบรอบ ห้าสิบ ปีในราคาของ Lamborghini นะคะ ไปเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับการเปิดตัวรถต้นแบบค่ะ Egos
อิโกซิต้า
Egosita
ครับ ก็เป็นภาษาแบบอิตาลีนะ
Egosita อ๋อ
อิโกซิต้าเออต้องออกให้มันสำเนียงให้เหมือนเหมือน
อ่ะแล้วงั้น Urus ตัวนี้ล่ะคะ
อุรส
วันหลังถ้าเจอผมจะให้อาจารย์อ่านให้นะคะข่าวนี้นะคะ
<laughs> ครับ
เขาบอกว่ามีการเปิดเผยถึงแผนตัวนี้ตั้งแต่เดือนธันวาคมนะคะ เมื่อปีที่แล้วเมื่อปลายปีที่แล้วนี่แหละ แล้วก็ณตอนนั้น Lamborghini เขาประกาศออกมาว่า จะทำสำหรับใช้ในชีวิตประจำวันเป็นคันแรกของค่าย เราจะได้เห็นแบบว่า
อืม
Lamborghini
ใช่
ตรา Lambo ตรากระทิงดุตัวนี้เนี่ยวิ่งเป็นรถแบบใช้ในชีวิตประจำวันอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
ใช่อะ
แล้วก็ซึ่งก็ทาง Audi เนี่ยนะครับ ซึ่งก็คือเคยไปเข้าไป take ไอตัว Lamborghini ตัวนี้อยู่โดยที่ทาง
อ
ซี อีโอ
ม
เนี่ยนะครับ
ค่ะ
ของค่าย Audi เนี่ย ซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นต้นสังกัดนะฮะ
ค่ะ
ของ Lamborghini ก็เริ่มต้นทำออกมาบ้างแล้วนะฮะ
อืม
แต่กำลังเริ่มเข้าสู่กระบวนการผลิตนั่นเองครับ อันนี้ก็ถือที่เห็นในภาพเนี่ยก็คือเป็นเป็นรถที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ
prototype หรือว่ารถต้นแบบนั่นเองนะฮะ
ก็คือต้นแบบตกผลึกละจะทำจริงละ
ครับ อ่าใช่ฮะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยภายในคิดว่าปี
อืม
สองพันสิบเจ็ด นะฮะ สองพันสิบเจ็ด
ค่ะ
ก็อีกประมาณ
เอ่อ
อ่าสี่ปี
สามอ่ะ ให้สามอ่ะ
สี่ปีอ่านะ
<laughs> คนหนึ่งสามคนหนึ่งสี่
ครับ ก็ปีนี้สองพันสิบสามไม่ใช่เหรออ่า
สิบสามค่ะใช่ค่ะ ก็สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด โอ้ใช่สี่เนาะ
อ่าสี่ปีสี่แม่
ตกเลขอะ
ซึ่งถ้าดูเวลาก็จะเห็นได้ว่ายูสนะ
ตามสำเนียง
ยูรุสนะฮะยูรัสนี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะตรงตรงกับการเขาเรียกว่ามีการเปลี่ยนโฉมของรถในขนาดเดียวกันเนี่ยนะครับหลายๆรุ่นไม่ว่าจะเป็น
อ๋อมันจะได้รอบการเปลี่ยนพอดีใช่ไหมคะ
ใช่ใช่เพราะว่าอย่าง Audi เราเคยเห็นมาแล้วอย่าง Audi คิว
อืม
เจ็ด หรือ คิว เจ็ด เนี่ยนะครับ
ค่ะ
มี Porsche Cayenne อย่างที่ผมบอกใช่ไหม
นี่ไง
แล้วก็มี Volkswagen นะฮะที่เป็นตัวเขาเรียกเป็นตัว Touareg นะครับ
ทูเร็ก ค่ะ
Touareg นะฮะ
แล้วก็
แล้วก็ Urus เนี่ยก็ก็ก็จะใช้พื้นฐานของ เอ็ม บี คิว ของ Volkswagen ด้วย
ว้าว แต่ว่า
Volkswagen นี่ก็มีเราก็เห็นอยู่แล้ว
กับ เอส ยู วี ของ Volkswagen
มันมันมันเริ่มต้นมาจากพื้นฐานอย่างตัวของ Volks ตัวที่เป็น ที่วิ่งอยู่ในบ้านเราตัวนี้มีคนเอาเข้ามาแล้วก็คือแบบแนวแนวแนวเดียวกับตัวพัสสาแนวของ
ค่ะ
Volkswagen Golf อะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้น
ค่ะ อืมไหนมาดูราคากันหน่อยไหมคะคุณผู้ชมคะเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่มีรายละเอียดเรื่องของทางรายละเอียดทางวิศวกรรมนะคะแต่ว่าตัวราคาเองที่มีออกมาก็ถือว่ายังไม่ได้ออกอย่างเป็นทางการแต่อย่างใดคือเขามีรายงานว่า
เป็นประเมินอะประเมินเอา
อ๋อน่าจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะดูดูจากรูปร่างดูจากอะไรแล้วเนี่ยก็คือน่าจะนะคะอยู่ที่ประมาณ
ฮะ ครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง สองแสน เหรียญสหรัฐ
ก็ตีเท่าว่าสี่แสนกว่าสี่เอ้ยสี่ล้านกว่า
ขนาดเหรียญสหรัฐ สี่ล้าน
สี่ล้านกว่ากับอีกหกล้านกว่าถ้ามาบวกกับภาษีในบ้านเราแล้วก็ สี่ล้านกว่าก็อาจจะเป็นแปดล้านกว่า ใช่ไหมแล้วก็ถ้าไอตัวหกล้านกว่าก็จะอาจเป็นสิบสองล้านอะไรประมาณนั้น
สิบสองล้านเอามาวิ่งในชีวิตประจำวันวิ่งไปรั้บลูกไปส่งลูกเปิดเทอมไง
โอ ย ยังไม่เหมือนใครก็เอาเถอะครับสิบสองล้านเนี่ยซื้อบ้านได้สามหลังนะฮะเอาให้คนโตหลังหนึ่งคนกลางหลังหนึ่งคนเล็กหลังหนึ่ง
ไปส่ง อันนี้ไม่ใช่ลูกนะคะกิ๊กคนโตกิ๊กคนกลางกิ๊กคนเล็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ใช่ลูก
โอ้โห โอ
ที่โหนี่คือ้รู้ใจใช่ไหมคะ
ไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดดีกว่าด้วย
เดี๋ยวเข้าตัว
แต่ทีนี้สิ่งที่หม่อมสงสัยก็คือถ้าพูดถึงแบบ Lamborghini แล้วมันเป็นรถที่เป็นรถเขาเรียกเป็นรถ
ครับ อ่าฮะ ครับ
high performance ถูกต้องไหมคะอ่าแล้วทีนี้พอมาทำเป็น
ถูกต้องฮะอ่าฮะ
เอส ยู วี แล้วราคาขนาดนี้เนี่ยแต่เขายังไม่ได้บอกว่าเครื่องยนต์อะไรยังไงถ้าแบบพอเดาๆได้ไหมคะอาจารย์ว่ามันมันจะจะแรงไหม
โอ้มันแน่นอนอยู่แล้วค่ายนี้ไม่เคยทำรถแบบรถเล็กๆรถเอ่อเป็นรถอีโก้คาร์หรือเป็นรถเป็นรถประเภท
ใช่ไหมคะ เบา แค่เป็น เอส ยู วี ก็คือฮา แล้วใช่ไหม
subcompact compact อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะ ปริมาตรความจุกระบอกสูบนั้นคงจะนู่นนะครับ ผมคาดเดานะว่าน่าจะประมาณสัก สามพัน up เป็นเป็นอย่างน้อยเป็นอย่างน้อยนะ
อืมเนี่ยชีวิต
ส่วนใหญ่ก็จะถ้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินก็ประมาณ สี่พัน
รอ
สี่พัน ซีซี
รอปีสองพันสิบเจ็ด
ครับ
อีกสี่ปีจะได้ทราบถึงรายละเอียดที่แท้จริงนะคะจะได้เห็นกันจริงๆด้วยก็ได้เออ
นะ แล้วไม่รู้จะมีโอกาสได้ทดสอบเปล่านะ
โอ้อีกสี่ปีเนาะ อีกสี่ปีก็ยี่สิบเก้าเองนี่คะตอนนี้ยี่สิบห้า
<laughs> อ้าวแหมถูกใจถูกใจ
หลังไม่เดี๋ยวจะได้พันหนึ่ง
<laughs>
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องราวข่าวสารที่เอามาอัปเดตให้ได้ทราบกันนะคะถือว่าเป็นการอัปเดตจริงๆเพราะว่าเป็นทั้งรถที่คือเหมือนจะมีการกำลังจะเปิดตัวแล้วก็เป็นรถของอนาคตอีกสัก
อืม
สามสี่ ปีข้างหน้าที่เอามาฝากกันเนี่ยนะคะ
ครับ
ส่วนช่วงหน้าค่ะเป็นการเก็บรวบรวมมาเช่นเดียวกัน
อืม
วันนี้เราจะไปดูกันที่ ตัวของ
บริโอ
อ่าบริโอ
เป็นบริโออเมสหรือไม่รู้
นั่นเอง
หรือเปล่าน่าจะได้นะอเมสนะทันมาทียถ้าแบบบีเพราะว่ามันมีตอนทดสอบก็ไม่หนีกันเท่าไหร่ตัวบริโอธรรมดา
อ่า ค่ะ อือฮึ
บริโอห้าแต่ว่าน่าจะเป็นบริโออเมสนะครับ
โอเคค่ะใครที่กำลังต้องการข้อมูลสำหรับ
นะ
Brio อยู่นะคะช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดช่วงนี้ไปพักกันดีกว่าแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ารีบกลับมาดูกันค่ะ
Life's like a road that you travel on.